ครับ สวัสดีครับ พบกับ The Wish อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ ถ่ายแบบเห็นหน้าค่าตากันนะครับ ผม Wish นะครับ พบกันอีกครั้งในวันนี้ก็ต้องถ่ายแบบนี้เพราะว่าของชิ้นที่เราจะนำมารีวิววันนี้เนี่ยเป็นของชิ้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็เพิ่งได้รับของชิ้นนี้มาเมื่อวานนี้ เบื้องต้นแกะดูบ้างแล้วแต่ว่าก็จะนำมา unbox ให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มันคืออันนี้เลย เจ้าตัวนี้นะครับเป็น โมเดล Hot Toys เรามาดูกันว่ามันคือตัวอะไรนะครับ มันคือ Thanos นั่นเองนะครับ Thanos เวอร์ชัน Avengers Endgame นะครับ มาเลยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับผม กล่องก็จะเป็นกล่องแนวตั้งนะครับ แล้วก็ใช้วิธี ยกออกมา เปิดมาแล้วก็จะเจอกับ Thanos นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้ากล่องก่อนจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ด้านข้าง ก็ด้านหลังก็จะมีคำอธิบาย ต่างๆเบื้องต้น นะครับ นี้เรามาดูต่อ หลังจากที่เรา แกะออกมานะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเป็นการแกะแบบแนวนอนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ กล่องตัวของ Thanos เองเนี่ยในชั้นแรก จะแบ่งเป็นแต่ละชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็น มีแต่ตัวดาบของ Thanos นะครับ จะบอกว่า แค่ชิ้น ดาบของ Thanos นี่ก็ค่อนข้างใหญ่มากแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกินหนึ่งฟุตนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้นะครับ แล้วก็ ชั้นที่สองก็จะเป็น ตัว Thanos นะครับ ใหญ่มากๆ สเกลเป็นตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อหกนะครับ โดยใน ชั้นที่สองก็ จะมี เป็น มือ แต่ละแบบนะครับ แล้วก็ มือแบบที่เป็นสวมถุงมือนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นหน้ากาก แล้วก็มีหัวให้เปลี่ยนหนึ่งหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะ ชั้นที่สามที่เป็นส่วนของฐานตั้งมาให้ชมก่อนนะครับ ก็ ตัวฐานตั้งก็จะมี เป็นตัวฐานแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวขาตั้ง ลักษณะเป็นช้อน ที่ก้นธานอสนะครับ เมื่อเราประกอบ เข้าไปนะครับ ผมแนะนำว่าสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำนะครับ ก็คือ แนะนำว่าต้องอ่านคู่มือก่อนนะครับ ก็จะมี ตัว คู่มือมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของ ธานอสนะครับ ครับ แล้วก็เมื่อเปิดคู่มือออกมานะครับ ก็จะส่วนแรกก็จะเป็นการบอกว่าสามารถเปลี่ยนหัวได้ แล้วก็สวมหมวกได้นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของ การที่ แขนฝั่งที่เป็นถุงมือ อัญมณีนะครับ ก็จะสามารถใส่ถ่านแล้วก็เปิดไฟได้นะครับ ส่วนต่อมา ก็จะเป็นคำเตือนเรื่องของเอ่อตัวดาบเนี่ยอาจจะมีมุมที่แหลมคมนะครับ แล้วก็ใช้มือจับได้ คำเตือนเรื่องของชุดเกราะไม่สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็รวมถึงถ้าหากใส่หมวกไปนานๆเนี่ย อาจจะทำให้ตัวส่วนหัวเนี่ยสีลอกติดออกมาได้นะครับ แล้วก็ส่วน body movement ส่วน D-Dock นะครับ ก็จะบอกว่าส่วนชิ้นส่วนหัวไหล่เนี่ยจะติดด้วยแม่เหล็กนะครับ เพื่อเวลาที่เราปรับแขนหมุนหัวไหล่เนี่ยจะสามารถ ถอดส่วนหัวไหล่ออกมาก่อนได้ แล้วก็ค่อยทำการใส่เข้าไปทีหลังนะครับ รวมถึงตัวเท้าเนี่ยก็ขยับปลายเท้าขึ้นลงได้นิดหน่อย แล้วก็จะเป็นคำเตือน ท้ายสุดนะครับว่าระวังอย่าขยับแขนหรือข้อต่อต่างๆมากจนเกินไปอาจทำให้หักได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คู่มือที่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปประกอบ ถุงมือใส่ถ่านดูนะครับ แล้วก็ต่อไฟดูอีกทีหนึ่ง ในส่วนของถุงมือนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โดยที่ฝั่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเราพลิกเนี่ยจะเห็นว่า มีช่องให้เราสามารถเปิดออกมา เพื่อใส่ถ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดออกมาให้ดูนะครับ ครับ อันนี้คือหลังจากเปิด ส่วนใส่ถ่านออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็น ช่อง สกรูนะครับ เพื่อไขใส่ถ่านก้อนเล็กๆนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ตัวถ่านนะครับ ในชุดก็จะมี มาให้นะครับ สามก้อนเล็กๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ ถ่านกันดูจริงนะครับ ครับ อันนี้ก็คือหลังจากใส่ถ่านแล้วนะครับ ก็จะได้ภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไขสกรูกลับไปนะครับ แล้วก็จะลองเปิดไฟโดยที่เดี๋ยวจะ ตัดเป็นรูปถ่ายหลังจากใส่เสร็จ ไป ให้ดูนะครับ ครับ หลังจากใส่ ฝากลับไปนะครับ เราลองมาเปิดไฟให้ดูนะครับ ก็จะค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอน หลังจากใส่ อัญมณีกลับเข้าไปนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็น รูปหลังจากใส่อัญมณีกลับเข้าไปนะครับ ก็ จะเห็นว่าเป็นอัญมณีแต่ละดวงแต่ละเม็ดก็จะ เรืองแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นถุงมือ อีกแบบหนึ่งให้ดูที่ขยับนิ้วได้ทุกข้อต่อนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น ตัวมือแบบที่สามารถขยับข้อต่อได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองขยับให้ดู นี่เป็นตัวนิ้วโป้งนะครับ ก็ยังเป็น ค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ ออกแรงนิดนึง แล้วก็ จะขยับได้ สองข้อนะครับ ก็คือ ส่วนของ ปลายนิ้วแบบนี้ แล้วก็ ข้อตรงกลางแบบนี้นะครับ ทุกๆนิ้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะขยับได้ แต่ว่าน่าเสียดายที่ ยังไม่สามารถขยับมาจนถึง ดีดนิ้ว นิ้วแบบติดกันได้เป๊ะๆนะครับ เท่าที่ลอง ก็จะได้ประมาณนี้ อาจจะเป็นทำเป็น action เกือบเกือบดีดนิ้วได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดส่วนอื่น ที่ตัวธานอสแล้วก็ตัวมือแต่ละข้างกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มือแต่ละแบบนะครับ แล้วก็ตัวดาบ ของธานอสนะครับ เห็นได้ว่า ทำมารายละเอียด ค่อนข้าง ดีมากๆเลยนะครับ มือพวกนี้ก็จะขยับไม่ได้นะครับ นิ้วแต่ละนิ้วนะครับ ก็จะมีแค่ส่วนของถุงมืออัญมณี อันนี้นะครับ ที่จะขยับข้อต่อนิ้วได้ แล้วก็ มาดูรายละเอียดของ ดาบธานอสกันนะครับ ก็ งานดีมากๆเลยนะครับ งานของ Hot Toys ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัว body ของ Thanos กันอีกทีหนึ่ง ครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวของ Thanos นะครับ ดูในส่วนของเอ่อวัสดุแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ข้อต่อต่างๆขยับได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ มาดูที่ส่วนหัวนะครับ จริงๆส่วนหัวก็ สามารถบิด ซ้ายขวาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ขึ้นลงได้แค่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ในของส่วนหัวเนี่ยก็จะมี หัวให้เปลี่ยนกับหน้ากากนะครับ อ๋อไม่ใช่หน้ากากเป็นหมวกนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้ พอใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยมากเลย แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ที่มา ให้เปลี่ยนเพิ่มได้นะครับ หลังจากใส่หมวก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ในส่วนของวัสดุเนี่ยผม ก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ แต่มันส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆเหมือนเป็นยางเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนของ อ่าข้อพับตรงแขนเนี่ย หากลองพับดูนะครับ ก็จะพอเดาได้ว่ามันเป็นแบบไหน ก็จะเป็นแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็จะเห็นนะครับ เวลา พับเนี่ยมันก็จะมีรอยยับเกิดขึ้นนะครับ โอเค มาดูส่วนของชิ้นส่วนหัวไหล่ก่อนนะครับ ที่บอกไปว่าติดด้วยแม่เหล็กนะครับ ก็ สามารถ ดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับ สองข้าง แล้วก็ มันก็จะดูดกลับไปได้ครับ ผมขออนุญาตถอดวางไว้ก่อน แล้วก็มาดูส่วนของ ไหล่นะครับ ว่าขยับได้ยังไงบ้าง ผมคงไม่กล้าขยับมากนักนะครับ ก็พอให้ดูว่าขยับยังไงนะ ก็ประมาณนี้ได้ ทั้งสองข้าง ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสเต็ปแก๊ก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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ ข้อศอกข้อพับเมื่อกี้ที่พับให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ จะเห็นว่า ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของ ขานะครับ ก็ยกขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงนะครับ ข้างใต้นี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าแล้วก็เป็นตัว body และ ด้านในก็จะเป็นพวก พลาสติกแข็งส่วนของ body แล้วนะครับ ก็มาดูส่วนของข้อเข่า เริ่มแข็งผมไม่กล้างอมากไปกว่านี้แล้ว แต่ก็ก็ก็ถือว่าได้มากในระดับหนึ่งเนี่ยพอที่จะ action ได้นะครับ แล้วก็ส่วนของปลายเท้าก็จะได้ ในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน นะครับ โอเค เรามากลับมายืนตามปกติ จุดสังเกตนิดนึงที่อยากให้ถ้า ใครได้สัมผัสแล้วเนี่ย เมื่อกี้ สังเกตนิดนึงว่า ผมจะต้องคอยจับขานะครับให้มันไม่ล้มเพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยค่อนข้างหนักเลย ผมคิดว่าน่าจะมี โลสองโลได้นะครับแต่ตัวข้อเท้าเนี่ยมัน มันงอได้ง่าย ถ้าเราตั้งศูนย์ไม่ดีเนี่ย มันจะหงายหลังแล้วก็หัวทิ่มได้นะครับ ก็คงต้องตั้งศูนย์ให้ดีๆนะครับกางขา จับข้อเท้าให้ดีเพื่อให้ตั้งโชว์ให้มันสมดุลนะครับ แล้วก็ มาในส่วนของ สายรัดแขนนะครับเมื่อกี้ตกใจไปพอสมควรมันสามารถดึงออกได้แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็น วงกลม กับช่องเสียบเข้าไป นะครับ เสียบกลับเข้าไปได้ ประมาณนี้ ผมคิดว่าในแต่ละจุดที่เขามี กระดาษมาลองเนี่ยก็เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรอยนะครับถ้าเกิดมันมีการเสียดสีกันบ่อยๆนะครับในส่วนของ ส่วนประกอบต่างๆที่สามารถดึงออกมาได้ก็จะมีกระดาษมาลอง ไว้ ครับอันนี้ผมก็ได้ลองดึงส่วนของแขนซ้ายออกมานะครับ ที่จะเป็นส่วนที่สามารถเปลี่ยน ตัวถุงมือได้นะครับก็เพื่อที่จะลองเปลี่ยนดูตัว ข้อต่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นกลมๆเพื่อขยับ ได้รอบทิศทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลองเปลี่ยนถุงมือ แล้วก็จัด action เบื้องต้นให้ดูนะครับ ครับหลังจากที่ถอดแขนออกมาเป็นสามส่วนนะครับ ก็จะมีส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนปลอกแขน นะครับ แล้วก็ จะเป็น ส่วน มือนะครับที่แยกออกมาได้เป็นสามส่วน แล้วเราก็จะเอาตัว ถุงมือ ธานอสมา ประกบแทนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ หลังจากประกบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ นำมาเสียบเข้ากับ เบ้าหัวไหล่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อย เราก็จะได้ แขนข้างที่ สวมถุงมือเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดไฟกันดู ตรงท่อนต้นแขนนี้ค่อนข้างจะใส่ยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมขอยอดใส่นิดนึง ครับ แล้วก็ใส่ มือกับแขนข้าง ถุงมือเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็เลยลองถอดในส่วนของ แขนของฝั่งแขนขวาออกมาเทียบดูนะครับ ฝั่งแขนขวาเนี่ยตัวปลอกแขนจะจะเป็นกลวงๆนะครับ แล้วก็ มือ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าตัวปลอกแขน ข้างซ้ายเนี่ย จะเป็น ตันๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ สามารถเปลี่ยนมือเปลี่ยนถุงมือธานอสได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ลองใส่กลับไปตามปกติดูก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้หลังจากที่ผมได้ พยายาม ใส่ดาบแล้วก็ถุงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาใน ลักษณะนี้นะครับ จะพยายาม ให้ดูให้เห็นทุกมุมนะครับว่าเป็นยังไง รายละเอียดสวยมากเลยนะครับ ผมให้ดูรายละเอียดของถุงมือนะครับ แล้วก็ชุดเกราะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Thanos Avengers Endgame ของ Hot Toys นะครับ เป็นชุดเกราะ Battle Damage ที่ ทำรายละเอียดมา ได้ดีมากๆเลยนะครับ สวยมากแล้วก็เป็น โมเดล Hot Toys ตัวแรกของผมด้วย ยังไงแล้วฝาก ทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อยากให้ทางผม รีวิวเพิ่มเติมตรงจุดไหน ก็ สามารถบอกได้เลยนะครับ ในตัวต่อไปผมได้มีจอง Iron Man Mark แปดสิบห้า ไว้เป็น Mark ที่ อยู่ในภาค Avengers Endgame ด้วยเช่นกัน ตอนนี้ก็รอของอยู่นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ